ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เพราะว่าการแสดงธรรมะเนี่ยค่ะมีสองนัยยะ ถ้าเราไปกล่าวเรื่องของพระธรรมโดยละเอียดแล้วนะคะเข้าใจกันแล้วเราก็ย้อนกลับมาหาโดยนัยยะของพระสูตร ซึ่งตามพระสูตรเนี่ยพระผู้มีพระภาคจะแสดงโดยย่อเช่นทางตานะคะมีจิตที่เห็น แล้วก็เกิดความชอบไม่ชอบนี่สั้นมากโดยนัยยะของพระสูตรไม่ได้กล่าวถึงปัญจทวาราวัชนะจิตสัมปติชนะจิตสันติรณะจิตโวทัพนะจิตอะไรเลย เพราะเหตุว่าจิตเหล่านั้นไม่ได้ปรากฏ แต่ทางตาจิตที่กำลังเห็นเนี่ยกำลังเห็นอยู่นะคะและเมื่อเห็นแล้วเนี่ยค่ะเกิดกุศลจิตหรืออกุศลจิต นี่ก็แสดงเห็นว่าเริ่มพิจารณาคร่าวๆนะคะแล้วก็ความละเอียดเรื่องของอภิธรรมก็เป็นเครื่องประกอบที่จะให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตน แต่ให้เข้าใจจริงๆไปนั่งที่ไหนไปเห็นอะไรไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายให้ทราบว่าเป็นทางที่วิบากจิตซึ่งเป็นผลของกรรมจะเกิดขึ้น นี่แสดงเห็นความเป็นอนัตตาว่ายับยั้งไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่พูดถึงว่าเห็นและชอบหรือไม่ชอบหรือว่าเห็นและเป็นกุศลและอกุศล แต่ให้รู้จริงๆว่าวิบากจิตเนี่ยเพียงแค่เห็น เพียงแค่ได้ยินเพียงแค่ได้กลิ่นเพียงแค่ลิ้มรสเพียงแค่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสห้าทางนี้นี่โดยนัยยะของพระสูตรที่สั้นและก็พอที่จะเห็นได้
อาจารย์ท่านดิฉันก็นึกถึงว่ารูปในหนังสือพิมพ์เนี่ย ที่กองขยะเป็นภูเขาเหล่ากาแล้วพวกที่เขาอยู่กับกองขยะอันนี้ก็เป็นวิบากของเขาใช่ไหมคะ
ต่อไปนี้นะคะ คุณสิริก็คงจะไม่ต้องถามใครอีกเลยนะคะเพราะเหตุว่าตาเห็นเป็นวิบาก จะเป็นคนข้างกองขยะหรือว่าไม่ใช่ในกองข้างขยะในปราสาทราชวังหรือที่ไหนก็ตามขณะใดที่เห็นเห็นนั้นเป็นวิบากจิตนะคะ ถ้าเห็นสิ่งที่น่าพอใจก็เป็นกุศลวิบากเป็นผลของกุศลกรรม ถ้าเห็นสิ่งซึ่งไม่น่าพอใจนะคะก็เป็นอกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องถามใครเลยค่ะเพราะว่ารู้แล้วว่าเห็นใครจะเห็นก็ตามแต่สุนัขแมวคนตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงก็ตามนะคะจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเห็นขณะใดเป็นวิบากเป็นผลของกรรม หูได้ยินเสียงขณะใดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนหรือว่าคนที่ไหนก็ตามนะคะประเทศนั้นประเทศนี้ไม่มีการจำกัดเชื้อชาติเพราะเหตุว่าชาติของจิตไม่ใช่ชาติไทย ไม่ใช่ชาติจีนนะคะ แต่ว่าเป็นการเกิดขึ้นเป็นวิบากเป็นผลของกรรมทางตาเห็นทางหูได้ยินทางจมูกได้กลิ่นทางลิ้นลิ้มรสทางกายกระทบสัมผัส เพราะฉะนั้นตอบได้ต่อไปนี้ค่ะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นถ้าพูดถึงเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสกระทบสัมผัสกองขยะหรือไม่กองขยะก็เป็นวิบาก
เชิญค่ะคุณเลียง
ก็วิบากจิตที่ดีมาจากกุศลจิตเป็นปัจจัย วิบากจิตที่ไม่ดีมาจากอกุศลจิตที่เป็นปัจจัย กุศลที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยเช่นปกโตปนิสยปัจจัยเป็นต้นและอกุศลที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย เช่นปกโตปนิสยปัจจัยเป็นต้น กุศลอกุศลวิบากเขาเกิดขึ้นก็มีเหตุปัจจัยผมสงสัยกิริยาจิตไปไงมาไงฮะไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปเป็นกิริยาเหตุผลเป็นยังไงครับ
ค่ะเพราะว่ากิริยาจิตนี่นะคะโดยทั่วไปแล้วเป็นจิตของพระอรหันต์เพราะเหตุว่าพระอรหันต์ไม่มีกุศลไม่มีอกุศล พระอรหันต์มีวิบากจิตเพราะเหตุว่าตราบใดที่ท่านยังไม่ปรินิพพาน ก็ต้องมีอดีตกรรมที่ทำให้จิตเห็นเกิดขึ้นจิตได้ยินเกิดขึ้น แม้พระผู้มีพระภาคหรือแม้พระอัครสาวกแม้ใครก็ตามที่ยังมีภพชาติอยู่ที่ยังไม่ถึงจุติจิตสุดท้ายซึ่งเป็นปรินิพพานแล้วเราก็ต้องมีอดีตกรรมเป็นปัจจัยทำให้วิบากจิตเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นจิตของพระอรหันต์เว้นอเหตุกะกิริยาจิตซึ่งเราก็ยังไม่กล่าวถึงเลยเพราะว่าขณะนี้เราเพียงแต่จะพูดถึงเรื่องชาติของจิตให้เข้าใจจริงๆนะคะความเข้าใจนี่สำคัญมากค่ะหลายคนบอกว่าจำไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องจำนะคะเรื่องเข้าใจก่อน ถ้าเข้าใจเรื่องกุศลเข้าใจว่ามีชาติสี่ชาติคือกุศลเราก็ชินหูตั้งแต่เด็กอกุศลเราก็ชินหูเพิ่มวิบากกับกิริยาซึ่งเป็นคำใหม่และวิบากนี่ก็ไม่ยากเลยเพราะเหตุว่าเป็นผลในเมื่อมีกุศลกรรมอกุศลกรรมซึ่งเป็นเหตุวิบากก็เป็นผลเราก็จำว่ามีกุศลกรรมอกุศลกรรมนะคะเป็นเหตุแล้วก็มีวิบากคืออกุศลวิบากและกุศลวิบากซึ่งเป็นผล แล้วก็มีพิเศษออกมาอีกหนึ่งซึ่งถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงไว้ก็ไม่มีใครจะรู้เลยคือกิริยาจิต ซึ่งไม่ใช่กุศลเพราะไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก และก็ไม่ใช่อกุศลเพราะไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบากนะคะคือไม่เป็นเหตุให้เกิดอกุศลวิบากหรือกุศลวิบากและกิริยาจิตเองก็ไม่ใช่วิบากเพราะเหตุว่าไม่ใช่เป็นผลของอดีตกรรม มีจิตที่เกิดขึ้นเพราะปัจจัยอื่นที่จะกระทำกิจ ในระหว่างที่มีการรู้อารมณ์วาระหนึ่งวาระหนึ่งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นี่คือกิจของจิตซึ่ง ไม่ใช่เหตุไม่ใช่กุศลอกุศลและไม่ใช่วิบากซึ่งเป็นผลนะคะแต่ก็มีจิตซึ่งเกิดเพราะปัจจัยที่จะทำกิจนั้นซึ่งไม่ใช่กิจของวิบากจิต และไม่ใช่กิจของกุศลจิตไม่ใช่กิจของอกุศลจิต
เออดิฉันก็ยังมีหนี้ทางใจอยู่นิดนึงนะฮะที่จะเรียนถามอาจารย์ว่า ทำไงนะฮะเราถึงจะออกมาชัดว่าอันนี้มันเป็นกุศลนะไม่ใช่อกุศลเช่นเป็นต้นคุณกุศลายกปัญหาขึ้นมาก็น่าฟังว่าเออไอ้กุศลกับโลภเนี่ยโดยเฉพาะเมตตากับโลภเนี่ยมันใกล้กันเนี่ยทำไมเราถึงจะนอกจากเจริญสติปัฏฐานใช่ไหมอาจารย์
โดยขั้นปริยัติเราต้องเรียนเรื่องเจตสิกค่ะ เพราะเหตุว่าจะมีเจตสิกซึ่งแบ่งเป็น
งั้นงั้นเป็นเป็นนะ
โสภณเจตสิกเจตสิกฝ่ายดีซึ่งจะไม่เกิดกับอกุศลจิตเลย
ค่ะ
และก็มีอกุศลเจตสิกซึ่งจะต้องเกิดกับอกุศลจิตเท่านั้นจะไม่เกิดกับจิตประเภทอื่นเลย
เชิญค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้ฟังธรรมนะ คิดว่า ตัวเราเนี่ยแหละชาติหนึ่งเกิดมาก็ตั้งแต่เกิดจนตายก็มีอยู่ชาติเดียวเท่านั้น แต่เมื่อฟังธรรม ทำให้มองว่า คนเราเป็นมนุษย์ก็ได้ เป็นพระอริยเจ้าก็ได้เป็นพรหมก็ได้อยู่ในชาตินี้แหละ ไม่ต้องตายแล้วไปเกิดเป็นพรหมหมายถึงว่าตอนที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราอาจจะเป็นพรหมได้ เพราะฉะนั้นข้อสรุปเช่นนี้ทำให้เราอาจจะมองเห็นได้ว่าจิตที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้ เราไม่เคยฟังธรรมที่พระผู้มีพระภาคท่านแสดง เราก็เลยไม่เข้าใจแต่เมื่อเราเข้าใจแล้วทำให้เรายังมีความหวังว่า เราจะเป็นเทวดาเราจะเป็นมนุษย์หรือแม้กระทั่งเราอาจจะเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในชาตินี้ได้ เป็นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ หรือว่าเป็นไปไม่ได้กับผมอยากจะขอฟังความ ความเห็นจากท่านอาจารย์นะครับว่า ความเข้าใจเช่นนี้ผิดหรือถูกครับ
ค่ะ อันนี้ต้องทราบชัดในเรื่องของกรรมกับผลของกรรมนะคะถ้าเป็นกรรมซึ่งเป็นไปในเรื่องของทานของศีลเป็นไปทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วเราก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้วิบากจิตเกิดขึ้น ในกามภูมิหรือกามาวจรภูมิซึ่งต่อไปเราจะทราบว่าจิตเนี่ยค่ะจะแบ่งระดับขั้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เรายังเป็นกุศลขั้นกามาวจระหมายความว่าเป็นไปในทานในศีลในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะเราไม่ใช่พรหมและก็ไม่มีเหตุที่จะให้เกิดเป็นพรหม เกิดอีกก็ยังต้องเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานในกามภูมิสิบเอ็ดภูมิเพราะเหตุว่ายังไม่ได้อบรมเหตุที่จะให้เกิดเป็นพรหมบุคคลในพรหมโลก เพราะฉะนั้นจะต้องทราบว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะอบรมเจริญกุศลได้ทุกระดับขั้น จะเจริญกุศลที่จะให้เกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นใดหกชั้นก็ได้หรือว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้ หรือว่ากรรมที่ทำแล้วเนี่ยทั้งๆที่ไม่อยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่อยากจะเกิดในนรกไม่อยากจะเกิดเป็นเปรตไม่อยากจะเกิดเป็นอสุรกายแต่เมื่อมีเหตุที่จะให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องเกิดค่ะใครจะไปยับยั้งไม่ให้เกิดก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นไปตามเหตุนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของกามาวจรภูมิ เป็นจิตระดับต้น ยังไม่ได้อบรมจนกระทั่งถึงขั้นกุศลที่สูงและปราณีตกว่านี้ แต่ถ้าเราสามารถที่จะอบรมจิตให้เป็นกุศลยิ่งขึ้นปราณีตกว่านี้ถึงขั้นรูปพรหม ขณะที่รูปาวจระกุศลจิตนะคะซึ่งเป็นเหตุเกิดในภูมิมนุษย์ ยังไม่ได้ให้ผลเป็นพรหมบุคคลเพราะว่ายังเป็นมนุษย์อยู่ต่อเมื่อใดที่สิ้นชีวิตแล้วก็รูปาวจระกุศลกรรมนั้นเป็นปัจจัยทำให้ปฏิสนธิเป็นพรหมบุคคลในพรหมโลกนั่นคือผลของรูปาวจระกุศลจิต เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวิบากแต่ละประเภทก็ให้ผลตามภูมิ แม้ว่าเหตุที่จะให้เป็นพรหมบุคคลได้กระทำแล้วในโลกนี้คือว่าอบรมเจริญความสงบจนกระทั่งถึงขั้นฌานจิตแต่วิบากที่เป็นรูปาวจระวิบากยังเกิดไม่ได้ ต่อเมื่อใดจุติคือสิ้นชีวิตแล้วนะคะแล้วก็รูปฌานไม่เสื่อมสามารถที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดในรูปพรหมภูมิได้ หรือว่าถ้าเป็นอรูปาวจระกุศลจิตนะคะก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นอรูปพรหมบุคคลได้นี่ก็เป็นระดับขั้นของจิตค่ะซึ่งต้องทราบด้วยว่าการให้ผลของกรรมแต่ละประเภทก็จำกัดภูมิ ว่าสำหรับในภูมิมนุษย์ภูมิสวรรค์หรือว่าในอบายภูมิซึ่งเป็นกามาวจระภูมินั้นให้ผลได้แต่เฉพาะกามาวจระวิบาก ยังเป็นพรหมไม่ได้นะคะแต่ว่าเหตุที่จะให้เป็นพรหมบุคคลเป็นได้
กุศลจิต เป็นเหตุให้เกิดกุศลวิบากอกุศลจิตเป็นเหตุให้เกิดอกุศลวิบากจิตเนี่ย ทีนี้ กิริยาจิตของพระอรหันต์เนี่ย เกิดจากอะไรมาครับ ถึงมาเป็นกิริยาจิต
โดยชาติไงคะว่าเกิดเป็นกิริยา
อะไรทำให้ทำให้เป็นเหตุให้มีกิริยาจิต
ต้องมีเจตสิกซึ่งเป็นเหตุและก็มีปัจจัยอื่นเช่นถ้าเป็นมโนทวาราวชนะจิตหรือปัญจทวาราวชนะจิตหสิตุปาทจิตนะคะเป็นอเหตุกะไม่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วยเลย นี่แสดงเห็นความต่างกันของกิริยาจิตซึ่งประกอบด้วยเหตุของพระอรหันต์ แทนกุศลและอกุศลของผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์นั่นเป็นสเหตุกะจิต ต้องมีอโลภะเจตสิกเกิดร่วมด้วยมีอโมหะเจตสิกมีอโทสะเจตสิกเกิดร่วมด้วย อย่างจิตของเราที่เป็นกุศลเนี่ยค่ะก็จะต้องมีโสภณะเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะขณะนั้นต้องมีอโลภะมีความไม่ติดข้องแล้วก็ต้องมีอโทสะเกิดร่วมด้วยในขณะที่กุศลจิตเกิด แต่สำหรับพระอรหันต์เนี่ยค่ะท่านก็มีอโลภะเจตสิกท่านก็มีอโทสะเจตสิก แต่ทั้งอโลภะเจตสิกอโทสะเจตสิกและเจตสิกอื่นๆไม่เป็นปัจจัยให้เกิดวิบากอีก เพราะฉะนั้นโดยชาตินะคะ แม้ว่าจิตขณะนั้นนะคะสำหรับปุถุชนและคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยเป็นกุศลแต่สำหรับพระอรหันต์เป็นกิริยา เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าอาศัยอะไรก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างอย่างพระอรหันต์ไม่มีกิเลสเลย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเจตสิกประเภทเดียวกันเกิดนะคะแต่จะไม่เป็นปัจจัยให้เกิดวิบากเพราะฉะนั้นจึงเป็นกิริยา ท่านอุปมาว่าเหมือน ดอกไม้ซึ่งไม่ให้ผล
ครับทีนี้กิริยาจิตของพระอรหันต์เนี่ยกับกับกิริยาจิตของปุถุชน เช่นมโนทวาราวัชนะจิตกับ ปัญจทวาราวัชนะจิตเนี่ยผลที่เป็นมานี่ก็คงจะต้องต่างกัน
ต้องเรียนถึงปัจจัยนะคะและต้องทราบโดยเหตุว่าเพราะเป็นอเหตุกะเหมือนกัน พระอรหันต์ก็มีอเหตุกะคนธรรมดาก็มีอเหตุกะเพราะเหตุว่าเป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ
เป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่กุศลเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่อกุศล
เป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ถ้าเป็นกุศลอกุศลก็ต้องมีเหตุเกิดร่วมด้วยใช่ไหมคะแต่กิริยาพวกนี้ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลย
คือถามว่ากิริยาจิตเนี่ยมีอะไรเป็นเหตุมาเนี่ยถ้าเราอยากได้กิริยาจิตของอย่างเช่นของพระอรหันต์มากๆจะต้องทำอย่างไรอะไรอย่างนี้
แย่เลยนะคะอยากได้ อยากได้ก็ไม่ถึงค่ะ
ผมเคยฟังอาจารย์อธิบายผมนึกได้ ว่า จิตสองดวงเนี่ยกระทำหน้าที่โยนิโสหรืออโยนิโสใช่ไหมฮะก่อนที่ ชวนะจิตจะเกิด นะฮะถ้าเกิดเป็นโยนิโสมนสิกาละกุศลชวนะก็เกิดถ้าเป็นอโยนิโสมนสิกาละ อกุศลชวนะก็เกิดทีนี้จะเป็นโยนิโสหรืออโยนิโสก็ไม่ใช่เราที่จะเป็นหรืออยากจะเป็นก็เป็น อ่ามันขึ้นอยู่กับสังขารขันธ์ที่สะสมกุศล มากๆสังขารขันธ์นั้นปรุงแต่งให้เกิดโยนิโสหรืออกุศลสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้เกิดอโยนิโสมนสิกาละถูกต้องไหมครับ
ค่ะก็ดีนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะดิฉันเองอยากจะเรียนให้ทราบว่าเท่าที่ได้บรรยายไปถึงตอนนี้ค่ะเป็นการพูดโดยกว้างๆแต่ถ้าพูดโดยเจาะจงแล้วนะคะไม่มีโสภณเจตสิกเกิดร่วมกับมโนทวาราวชนะจิตเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโยนิโสมนสิการะเนี่ยต้องเป็นในขณะที่กุศลจิตเกิด ไม่ใช่ในขณะที่เป็น มโนทวาราวชนะ แต่ถ้าพูดโดยกว้างๆเราจะใช้คำนั้นเพราะเหตุว่าเป็นชวนะปฏิปาทกะมนสิการะ แต่ถ้าพูดถึงเจตสิกแล้วนะคะไม่มีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วยกับมโนทวาราวชนะจิตเลย แต่ถ้าจะพูดถึงว่าทุกคนกำลังสงสัยมากเลยนะคะแล้วทำไมเราถึงต้องมีกิริยาจิต เพราะเหตุว่ากุศลจิตอกุศลจิตเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเหตุ และก็เป็นปัจจัยให้วิบากคือกุศลวิบากอกุศลวิบากเกิดเพราะฉะนั้นกิริยาเนี่ยทำไมถึงต้องมีนะคะ
เข้าใจ วิบากแต่กิริยาเนี่ย
เรื่องทำไมเนี่ยค่ะไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปแก้ไขระบบการเกิดดับสืบต่อกันของจิต เราสามารถเพียงแต่จะเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงตามเหตุตามปัจจัยว่าสภาพธรรมะเป็นอย่างนี้มีปัจจัยเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นโดยปัจจัยสองปัจจัยนะคะคืออนันตระปัจจัยกับสมนันตระปัจจัยเราจะเห็นได้ว่าต้องมีจิตสองดวงนี้ เพราะเหตุว่าในขณะที่ภวังคจิตกำลังเกิดดับสืบต่อเป็นวิบากให้ทราบว่าการที่วิบากจิตจะเกิดทั้งหมดเนี่ยค่ะต้องเป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นเวลาที่ปฏิสนธิจิตเกิดเป็นผลของกรรมหนึ่งดับไปแล้วนะคะ ขณะใดที่ไม่มีการรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายให้ทราบว่าเพราะกรรมยังไม่ให้เรามีการรับผลของกรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ยังให้จิตเนี่ยค่ะทำภวังคกิจเกิดดับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกตามใจชอบนะคะว่าเราอยากจะเห็นหรือว่าเราอยากจะได้ยินหรือเราอยากจะนอนหลับหรือว่าเราอยากจะตื่น หรือว่าคืนนี้อยากจะหลับสักห้าชั่วโมงหกชั่วโมงแล้วก็แปดชั่วโมงแล้วก็ตื่นเช้าสดชื่น เราก็เลือกไม่ได้นะคะเพราะเหตุว่าให้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามเหตุปัจจัย แม้แต่ภวังคจิตซึ่งไม่ใช่วิถีจิตไม่มีการรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใดๆเลยเพราะกรรมทำให้เป็นภวังคจิต ตราบจนกว่าเมื่อกรรมหนึ่งกรรมใดหรือกรรมที่ทำให้ปฏิสนธินั่นเองนะคะจะเป็นอุปถัมภกกรรม เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเบาใจนะคะสบายใจคือไม่มีตัวตนซึ่งจะไปทำอะไรได้นอกจากศึกษาให้เข้าใจ และเมื่อเข้าใจแล้วเราก็รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดตามเหตุตามปัจจัยไม่ว่าจะหลับจะตื่นจะป่วยจะไข้จะสุขภาพแข็งแรงหรือมีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละขณะเพราะเหตุว่าต้องย่อยชีวิตทั้งชาติเนี่ยค่ะออกเป็นชั่วแต่ละขณะจิตเดียวซึ่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเกิดดับของจิตเนี่ยต้องเป็นไปตามปัจจัยต่างๆนะคะปัจจัยสองปัจจัยที่ได้กล่าวถึงบ่อยๆก็คืออนันตระปัจจัยกับสมนันตระปัจจัย อนันตระปัจจัยนี้คือจิตและเจตสิกซึ่งเกิด และดับนะคะ เป็นอนันตระปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด เพราะฉะนั้นจะไม่มีกระแสของจิตซึ่งว่างนะคะ ในแสนโกฏกลับมาแล้วเนี่ยค่ะให้ทราบว่าจิตเกิดขึ้นทำงานสืบต่อกันอย่างนี้แหละเหมือนในชาตินี้ชาติก่อนก็เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสนะคะพอถึงชาตินี้หลังจากจุติจิตดับไม่นานแล้วแต่ว่าปฏิสนธิจิตจะเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเป็นสัตว์ที่มีอายุอยู่ใน ครรภ์มารดาเท่าไหร่ก็จะต้องหลังจากนั้นไม่นานก็เห็นอีกได้ยินอีกนี่แสดงเห็นว่าเป็นเรื่องของจิตซึ่งไม่ใช่ธรรมใหม่ แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ว่านี่เป็นธาตุ คำว่าธาตุเนี่ยหมายความถึงสิ่งที่มีจริงและสิ่งนั้นก็มีลักษณะของตนนะคะซึ่งจะต้องเป็นอย่างนี้คือเมื่อเป็นอนันตระปัจจัยก็คือดับแล้วก็ทำให้ จิตเจตสิกเกิดต่อซึ่งรูปไม่เป็นอย่างนี้ รูปไม่เป็นอนันตระปัจจัยต่างกับนามธรรมซึ่งเป็นจิตและเจตสิก รูปเกิดเพราะกรรมเป็นสมุฏฐานที่ก่อตั้งให้รูปเกิดหนึ่งประเภทนะคะ รูปเกิดขึ้นเพราะจิตเป็นสมุฏฐานรูปเกิดขึ้นเพราะอุตุเป็นสมุฏฐานรูปเกิดขึ้นเพราะอาหารเป็นสมุฏฐาน แต่รูปไม่เป็นอนันตระปัจจัยให้รูปเกิดเฉพาะนามธรรมคือจิตและเจตสิกเท่านั้นที่เป็นอนันตระปัจจัย และการเป็น อนันตระปัจจัยของจิตนะคะคือเมื่อจิตดวงหนึ่งดับไปก็เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเนี่ยเกิดสืบต่อไปจะเห็นได้ว่าสังสารวัฏเนี่ยไม่หมดสิ้นเพราะเหตุว่ามีปัจจัย จนกว่าจะถึงจุติจิตของพระอรหันต์ ทุกคนก็เตรียมได้แล้วใช่ไหมคะชาติหน้านี้ต้องมีแน่ๆแล้วก็จะเกิดที่ไหนจะเห็นอะไรก็แล้วแต่กรรมที่ได้ทำแล้วทั้งในชาตินี้และในชาติก่อนๆซึ่งเราไม่มีโอกาสจะทราบได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครบ่นกับเรานะคะว่าฉันทำกรรมดีตลอดชาติแล้วทำไมฉันถึงไม่ได้รับผลดีก็แสดงให้ทราบว่า เขาพูดเพราะเหตุว่าเขาไม่ได้คิดถึงกรรมในชาติก่อนๆโน้นซึ่งเกิดดับสืบต่อ สะสมอยู่ในจิตตลอดนะคะจนกว่าจะถึงจุติจิตของพระอรหันต์ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือสมนันตระปัจจัยหมายความว่าการเกิดดับสืบต่อของจิตเนี่ยค่ะต้องเป็นไปตามลำดับตามกิจการงานหน้าที่ เพราะฉะนั้นที่กล่าวถึงปัญจทวาราวชนะจิตกับมโนทวาราวชนะจิตนี่ก็แสดงเห็นว่าเพราะ สองปัจจัยนี้นะคะคืออนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัย เมื่อจิตกำลังเป็นภวังค์อยู่เนี่ยค่ะและก็จะเปลี่ยนการให้ผลของกรรม เพราะเหตุว่า กรรมที่ไม่ได้ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิด ยังติดตามมาให้ผลหลังจากที่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาแล้วในภูมิมนุษย์เนี่ยไม่ได้สุขตลอด ก็จะต้องมีบางวาระนะคะซึ่งอกุศลกรรมให้ผลทำให้อกุศลวิบากเกิด หรือว่ากรรมที่ทำให้ปฏิสนธิเกิดก็อุปถัมภ์ ให้เราได้เห็นสิ่งที่ได้ดีให้อยู่ในสภาพสิ่งที่กรรมนั้นจำแนกมาให้เราอยู่ในวงศาคณาญาติหรือว่าในสถานที่ในสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านั้น แต่ก็ยังมีอกุศลกรรมอื่นที่จรมาให้ผลด้วย เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าการที่จะรับผลของกรรมแต่ละวาระเนี่ยค่ะก็จะต้อง มีการเกิดดับสืบต่อกันของจิตซึ่งกำลังเป็นภวังค์อยู่เนี่ยยังไม่ได้รับผลทางตาหูจมูกลิ้นกาย ยังไม่รู้ว่ากรรมไหนจะให้ผล ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้เลยนะคะเวลาที่กำลังเป็นภวังค์ แต่เมื่อจะรับผลของกรรมทางตา ก็จะต้องมี อารมณ์กระทบกับปสาทะถ้าเป็นทางตาเนี่ยค่ะก็คือรูปารมณ์กระทบกับจักขุปสาทะ แล้วก็ต้องกระทบกับภวังค์นะคะไม่ใช่เพียงกระทบเฉยๆแต่ต้องกระทบภวังคจิตเพื่อที่จะรู้อารมณ์ใหม่ เพราะฉะนั้นภวังค์ที่ถูกกระทบเนี่ยนะคะที่ใช้คำว่าอตีตภวังค์ หมายความถึงภวังค์ซึ่ง มีอารมณ์ของภวังค์นะคะแล้วก็ถูกกระทบ และเมื่อภวังคจิตที่เป็นอตีตภวังค์นั้นดับไปภวังค์ต่อไปยังเป็นภวังค์อยู่มีอารมณ์ของภวังค์อย่างเดียวกันยังไม่เปลี่ยนอารมณ์แต่เป็นภวังคจลนะเพราะไหวนะคะเพื่อที่จะรู้อารมณ์ใหม่ แต่ยังรู้ทันทีไม่ได้เพียงไหวและเมื่อภวังคจลนะดับแล้วโดยอนันตระปัจจัยก็ทำให้ภวังคจิตเกิด ดวงสุดท้ายของกระแสภวังค์นะคะชื่อว่าภวังคุปัจเฉทะ นี่ก็ยังคงเป็นภวังค์ยังมีอารมณ์เก่ายังไม่ได้รับผลของกรรมอื่นนะคะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจจนกว่าภวังคุปเฉทะดับ